สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชา ทัศนศิลป์ ป.3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง วาดทุกสิ่งใกล้ตัว วันนี้ครูกล้วยมีคลิปวิดีโอสื่อการเรียนรู้มาให้ทุกคนได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเนื้อหา และฝึกฝีมือในการวาดภาพกันไปแล้วนะคะนักเรียน วันนี้ครูกล้วยจะพานักเรียนมาทบทวนความรู้กันนะคะ
เริ่มด้วยหัวข้อ การวาดหุ่นนิ่ง สิ่งต่างๆรอบตัวเราสามารถนำมาเป็นแบบในการวาดภาพได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขวด แก้วน้ำ แจกันดอกไม้ โต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้แต่สมุด ดินสอ หรือกระเป๋าของนักเรียนก็สามารถนำมาใช้เป็นแบบวาดภาพได้นะคะ การวาดสิ่งของซึ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว แบบนี้เรียกว่าการวาดหุ่นนิ่ง เราอาจวาดเมื่อมองเห็น หรือจะนำสิ่งต่างๆมาจัดวางบนโต๊ะที่มีผ้าปู ซึ่งเรียกว่าการจัดหุ่นนิ่ง เพื่อเป็นแบบสำหรับการวาดภาพ การวาดหุ่นนิ่งทำให้เราได้พิจารณาเลือกมุมมองได้ตามใจชอบ เราสามารถพิจารณาขนาด รูปร่าง รูปทรง สี และแสงเงาของหุ่นได้อย่างมีสมาธิ ซึ่งทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเมื่อเกิดข้อผิดพลาดได้อย่างง่ายนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว บางครั้งนักเรียนมองเห็นดอกไม้ รูปทรงสวย หรือเห็นรองเท้าที่วางซ้อนกันอยู่นั้นทำให้เกิดมุมมองที่แปลกตา สิ่งเหล่านี้ก็สามารถนำมาเป็นหุ่นนิ่ง ให้นักเรียนวาดภาพได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างล้วนแต่มีเส้นสายรูปร่างรูปทรงที่น่าสนใจ นักเรียนจะวาดเส้นด้วยดินสอ ปากกา หรือสีเมจิกก็ได้ แต่ควรใช้เส้นที่แสดงถึงความกล้าวาด เส้นจะใหญ่ จะเล็ก บิดเบี้ยวกว่าของจริง ก็ทำให้เกิดความงามได้ ขอเพียงนักเรียนวาดด้วยความมั่นใจนะคะ การวาดภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มองเห็น ในธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้รับการออกแบบมาอย่างลงตัว ทั้งรูปร่าง รูปทรง เส้น และสี ล้วนเป็นครูของผู้เรียนศิลปะอย่างแท้จริง เมื่อมองดูต้นไม้ในธรรมชาติอาจดูคล้ายๆกัน แต่ความจริงแล้วมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเส้น รูปร่าง รูปทรง พุ่มใบ ดอก หรือลำต้น ของต้นไม้แต่ละต้นนั้น นักเรียนต้องรู้จักสังเกตและแยกแยะความแตกต่างได้ ดอกไม้มีรูปทรง สีสัน แตกต่างกัน สัตว์ก็มีรูปร่าง รูปทรง สีสันที่ไม่เหมือนกัน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในสิ่งต่างๆรอบตัวมีรูปร่างรูปทรงที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ การศึกษารูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราต้องรู้จักเรื่องของมุมมองและความเข้าใจในรูปร่าง รูปทรงที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ และนักเรียนต้องฝึกการสังเกต ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนลองสังเกตรูปภาพนะคะ ภาพดอกทานตะวัน ตรงเกสรของดอกทานตะวัน มีรูปร่าง กลม ส่วนปลายกลีบของดอกทานตะวัน มีปลายแหลม คล้ายรูปสามเหลี่ยม นักเรียนจะเห็นได้ว่า การฝึกสังเกตธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ทำให้เราเข้าใจในรูปร่าง รูปทรงที่ซ่อนอยู่นำมาสู่การสร้างงานทัศนศิลป์ของเราได้นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราลองมาสังเกตภาพธรรมชาติที่เป็นแบบทิวทัศน์กว้างๆกันดูบ้างนะคะนักเรียน รูปทิวทัศน์ของทะเลและชายหาด มีดวงอาทิตย์รูปร่างกลม หลังคาเป็นรูปสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม เมฆเป็นรูปร่างอิสระ น้ำทะเลเรียบเป็นเส้นตรง น้ำทะเลมีคลื่นเล็กๆ เป็นเส้นโค้ง รวมถึงการสังเกตสีในภาพ การระบายสีภาพทะเล ถ้าเป็นทะเลที่อยู่ในระยะไกล ควรใช้สีเข้ม เช่น สีน้ำเงินเข้ม เพื่อแสดงถึงความลึกของทะเล หากเป็นทะเลระยะใกล้ ควรใช้สีอ่อน เช่น สีฟ้าอ่อนๆ จะทำให้ทะเลมองดูอยู่ในระยะตื้นขึ้น เป็นการเพิ่มความสวยงามและสร้างมิติให้กับภาพผลงานของเราได้ด้วยนะคะ งานทัศนศิลป์เป็นงานสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่ต้องพร้อมในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความละเอียดลึกซึ้ง ผู้ที่สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์จึงต้องเป็นผู้ที่เห็นความงามของเส้น สี รูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงจะสามารถนำมาถ่ายทอดเป็นผลงานทางศิลปะได้นะคะ
เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพธรรมชาติ เราได้ลองวาดภาพธรรมชาติกันไปแล้วหลายครั้งนะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าการวาดภาพธรรมชาติมีกี่แบบ การวาดภาพธรรมชาติมี3แบบ แบบที่1คือ วาดจากการที่เราได้ไปเห็นของจริง แล้วเกิดแรงบันดาลใจ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนได้มีโอกาสไปเที่ยวในที่ธรรมชาติ แล้วเกิดแรงบันดาลใจ แล้วบังเอิญมีกระดาษหรือดินสอติดตัวไปด้วย เราก็สามารถมองธรรมชาติจากที่เราเห็นของจริงๆ แล้วนำมาถ่ายทอดเป็นภาพวาดได้ แบบที่2คือ วาดจากการดูรูปถ่ายแล้วเกิดความประทับใจ แล้วอยากนำมาถ่ายทอดเป็นภาพวาด ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่นักเรียนเห็นในหนังสือ ภาพในนิตยสารต่างๆ ภาพตามแหล่งความรู้ในอินเทอร์เน็ต นักเรียนอาจจะเห็นภาพธรรมชาติภาพนั้นแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกเกิดความประทับใจ นักเรียนก็สามารถนำมาถ่ายทอดเป็นภาพวาดของตนเองได้นะคะ และแบบที่3คือ วาดจากความคิด ความฝัน และจินตนาการของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนอาจจะจินตนาการถึงสถานที่ธรรมชาติที่นักเรียนอยากไป หรือเราไม่เคยไปมาก่อน แล้วรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจ อยากนำมาถ่ายทอดเป็นภาพวาด เป็นผลงานของนักเรียนได้นะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าการวาดภาพธรรมชาติมีทั้งหมดกี่แบบ นักเรียนจำกันได้ไหมเอ่ยว่ามีกี่แบบคะ เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด3แบบ
เราได้ลองฝึกสิ่งที่ควรฝึกสำหรับคนมีศิลป์กันไปแล้วนะคะนักเรียน เช่นการออกไปสำรวจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว ด้วยการสังเกต รูปร่างรูปทรงของก้อนเมฆแล้วลองจินตนาการเป็นรูปต่างๆ ซึ่งเป็นการฝึกให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการอีกด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าในธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ดอกไม้ ล้วนมีความสวยงามอยู่ในตัว เพียงเราหามุมมองหรือจังหวะที่พอดี เราก็จะสามารถสร้างงานศิลปะขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะคะ ในการวาดภาพนะคะนักเรียน ในบางครั้งภาพเดียวกัน แต่ศิลปินมองเห็นเส้นสีไม่เหมือนกัน จึงสร้างภาพผลงานออกมาแตกต่างกัน ตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ นักเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ ควรมองด้วยสายตาของนักสร้างสรรค์ เพื่อให้ผลงานมีความแปลกใหม่ และมีความหลากหลาย แตกต่าง ทั้งเส้น สี และรูปร่างรูปทรง ก็จะเกิดผลงานใหม่ๆ ที่น่าชื่นชมได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง สิ่งที่น่าชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพของตัวเองกันต่อเลยนะคะ สิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพของตนเอง ในการสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพแต่ละชิ้นนะคะ ย่อมมีสิ่งที่เจ้าของผลงานชื่นชมอยู่ในใจ เช่น เป็นผลงานที่ถ่ายทอดสิ่งที่มองเห็นได้ตรงกับความต้องการ หรือสีที่ใช้ในภาพวาดของตนเองนั้น เราเลือกใช้ได้อย่างสวยงาม หรือจะเป็นผลงานของเรานั้นมีความคิดสร้างสรรค์ แปลกใหม่ เป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่ครูกล้วยยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราหรือเจ้าของผลงานมีความสุข และรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนยังรู้สึกว่าตัวเองนั้นสร้างสรรค์ผลงานยังไม่ดีเท่าที่ใจต้องการ นักเรียนควรค้นหาว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ และเราควรปรับปรุงแก้ไขในจุดนั้น เช่น ให้นักเรียนลองสังเกตตัวเองและสำรวจผลงานของตนเองนะคะ ว่าบางทีเรานั้นอาจจะยังขาดความกล้า ไม่กล้าวาดภาพ หรือไม่กล้าใช้สี หรือยังไม่ได้ใช้ความพยายามในการวาดภาพเท่าที่ควร นักเรียนก็ต้องปรับปรุงตนเองให้มีความมั่นใจในการวาดภาพมากขึ้นนะคะ หรือเราควรหมั่นฝึกฝนและใช้ความตั้งใจและความพยายามในการวาดให้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้นักเรียนพัฒนาฝีมือของตนเองในเรื่องการวาดภาพได้อย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนที่ครูกล้วยแนะนำนักเรียนเมื่อต้นคลิปนะคะ การสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพย่อมมีสิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุง เราควรค้นหาและแก้ไขให้เกิดการพัฒนาในผลงานทัศนศิลป์ของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอทบทวนความรู้กันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูกล้วยมีภาระงานในแบบฝึกหัดท้ายบทหน้า 48 และ 49 ให้นักเรียนนำความรู้ที่เราได้เรียนมาใช้ตอบคำถามกันนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาท ทับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้อง โดยให้นักเรียนทบทวนความรู้แล้วตอบคำถามในข้อ 1 ถึงข้อ 10 ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจน ถ่ายภาพลงในอัลบั้มวิชาทัศนศิลป์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ